วันนี้มาลุยต่อนะครับ หลังจากที่สตาร์ทติดแล้วนะครับทำงานไปได้ประมาณ สิบห้า นาทีก็เกิดคันเร่ง แล้วก็ดับนะครับ เร่งแล้วก็ดับ อันนี้เราต้องมีปัญหาหลักๆ คือที่คาบูเราจะถอดเฉพาะคาบูมาล้างทำความสะอาดนะครับ ครับถอดกรองอากาศออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็มาถอดตัวคาบู แล้วก็ถอดมาได้นะครับนะฮะตรงนี้ครับคอยเก็บประเก็นข้างในไว้ด้วยนะครับ เราก็จะถอดตัวปิดเปิดน้ำมันออกด้วยนะครับ อันนี้ จะได้มาล้างด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ถอดนะครับ ก็ถอดตัว ท่อตัวตัดต่อท่อน้ำมันนะครับ ตัวเปิดปิดนะครับ เอามาทำความสะอาดด้วยเลยนะครับ อันนี้ครับประมาณนี้นะครับ สังเกตครับนะตรงนี้จะมีเศษ ฮะสกปรกอยู่ข้างในระหว่างท่อนะครับ ควรจะเอาออกด้วยนะครับ ลองเคาะดูก็ได้นะครับ เศษออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะเห็นไหมครับ เศษสกปรกฮะที่จาก น้ำมันที่เราเติมเข้าไปนะครับนะฮะ ออกมาเยอะเจลลี่อะไรมีเป็นก้อนๆด้วยนะครับ แล้วก็มีเศษสกปรกมากมายเนี่ยฮะที่ทำให้คันเร่งเร่งไม่ขึ้นนะครับ เราจะเห็นนะคราบสกปรกออกมาแล้วครับ เห็นไหมมันก้อนนะฮะนะครับ เห็นชัดมากแล้วออกมาแล้วครับตัวนี้นะเราปัดออกนะครับนี่ ครับ เอาอีกครับเผื่อได้อีกครับ ปัดจนแน่ใจนะครับว่าน่าจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวได้ไปทำความสะอาดชิ้นอื่น ชิ้นส่วนอื่นถัดไปในคาบูนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนทั้งหมดนะสกปรกที่ตกใส่ฝ่ามือผมนะครับ ที่เอาออกมาได้จากตัวตะแกรงกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในคาร์บูเรเตอร์ ตรงนี้ที่ก้นถ้วยนะครับ จะมีหางปลาสำหรับเทตะกอนออกนะครับ เราก็เทเปิดออกแล้วก็เทอีกนะครับ อันนั้นจะแกะน็อตสองตัวนี้นะครับ เพื่อจะทำความสะอาดตัวลูกลอย ครับก็ถอดน็อต ออกนะครับ ดูประเก็นดีๆนะครับดูลูกลอยดีๆนะฮะเดี๋ยวเวลาถอดหรือประกอบเข้าไปจะต้องให้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ครับ ไอตัวที่เป็นรูปอย่างนี้ต้องอยู่ด้านนี้นะครับอย่ากลับด้านนะครับ ครับก็ถอดประเก็นออกมานะครับลูกลอยพร้อมกันนะครับ สังเกตนะ ลูกลอยจะมีด้านไม่เหมือนกันนะครับ จะสังเกตนะครับถ้าเรา คันเร่งนะบีบคันเร่ง ตัว ก้านกระทุ้งปลดปล่อยน้ำมันนะเข็มตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเราก็จะเป่าทำความสะอาดผมใช้ปากเป่านะครับเป่าย้อนขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เศษทรายขึ้นไปครับก็จะบีบคันเร่งนะครับอีกปากก็จะเป่านะครับ ได้ยินเสียงไหมครับนะฮะอันนี้เพื่อ ส่วนตัวสปริงกระเดื่องตัวนี้นะครับสปริงนมหนูนะครับด้านในไม่เบี้ยวนะครับแต่มีคราบเต็มไปหมดนะฮะคราบของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผสมกับออโต้ลูปนะครับเราจะดึงสลักตัวนี้ออกนะครับเราก็เอามาล้างทำความสะอาดเอาเพลิงนะครับหรือนมหนูนะครับนี่ครับ ครับตัวนี้ต้องรักษาให้ดีนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตัวนี้นะครับว่ามันตันไหมที่ทำให้คันเร่งค้างครับเร่งระดับนะครับน้ำมันไม่เข้าไปนะครับ จะสังเกตนะครับว่าปลายของตัวเข็มจ่ายเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ก็สกปรกเดี๋ยวเราทำความสะอาดกันนะครับ ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยครับล้างนะครับเราก็แปรงทำความสะอาด ถ้ายังเอาไม่ออกก็จะใช้ตะไบช่วยนะครับตะไบทองเหลืองนะครับอือ อืม ใช้แปรงทองเหลืองนะครับโทษทีครับตัวเก้าห้าเนี่ยครับของตัวเขาเองนะครับ ถ้ายังมีคราบอยู่มากก็อาจจะใช้แปรงทองเหลืองช่วยทีหนึ่งครับ นะครับเป่าย้อน นี่หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับด้วย แอสโกแก๊สโซเก้าห้าแล้วก็แปรงทองเหลืองนะครับก็จะสมบูรณ์นะครับประกอบเสร็จเหมือนเดิมนะครับ อย่างครับในร่องของนมหนูตัวนี้นะครับก็ทำความสะอาดด้วยนะครับเราเป่าลมด้วยก็ดีนะครับ ลองเช็คตัว สปริงลูกลอยนะครับว่าเท่ากันไหมสองซ้ายขวานะครับถ้าเท่ากันก็ไม่ต้องดัดนะครับถ้าไม่เท่ากันก็ปรับแต่งนิดนึงนะครับอย่างเช่นนี้นะครับทางขวามืออ่อนกว่านิดนึงครับ ใส่หางปลาครับ นี้เราก็ทำความสะอาดภายนอกนะครับเดี๋ยวภายในอาจจะถอดมาด้วยก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็ถอดมาทำความสะอาดกันเลยนะครับอันนี้นะครับ มันจะมีสปริงด้วยนะครับดู ครับ มาเปิดปิดครับ ครับนะฮะเดี๋ยวเราทำความสะอาดด้วยนะครับอันนี้ อืม อืมมีคราบสกปรกออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ครับเห็นไหมฮะมีคราบสกปรกด้วยครับเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดออกนะครับ อยากทำความสะอาดเสร็จนะครับก็จะประกอบเข้าที่นะครับ ครับเราก็จะได้ภาพสมบูรณ์นะครับเปิดปิดได้นะครับอันนี้ นะครับ อันนี้เช็คนะครับ อันนี้เราปิดวาล์วเป่านะครับ เป่าไม่ได้นะครับ เราเปิดวาล์วครับ เป่าได้ครับอันนี้ก็ถือว่าประกอบสมบูรณ์ครับ ประกอบ ตัวเปิดปิดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใส่น็อตเข้าไป อย่าลืมที่จะใส่ปลั๊กเกนเข้าไปด้วยนะครับนี้ เดี๋ยวไขตัวแรกก่อน อันนี้คาบูนะครับมียี่ห้อด้วยนะครับ Big Dink Design in Japan นะครับออกแบบในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ไม่ทราบว่าทำที่ไหนนะครับแต่เครื่องของมิตซุย ฟูจิตัวนี้ก็ได้มาจากทางร้านที่มีชื่อเสียงนะครับ ตอนการประกอบคาบูเข้ากับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไขน็อตให้แน่นนะครับ สายเชื้อเพลิงเข้าที่นะครับ คลิปล็อกครับ ประกอบสายไฟลองสตาร์ทเครื่องกันดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ เครื่องดูนะครับ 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 เปิดวาล์วครับ สตาร์ท ได้นะครับ อันเดียวติดเลยนะครับ อ่ะไม่ต้องแต่งนมหนูไม่ต้องตั้งวาล์วใหม่ครับ เสียงนิ่งครับ ไม่ดับด้วยครับใช้ได้ ประกอบกรองอากาศเข้าไปนะครับ ครับ พอเรียบร้อยนะ ลองกันก่อนครับครับ เร่งได้อย่างใจครับ เอาไปใช้การงานได้แล้วครับ